せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีใหม่ของข้าดีงามกว่าผู้ใด บทที่สามสิบเอ็ด นางอยากทำเหมือนครั้งแรกที่ได้พบเขาที่จุดพักเปลี่ยนม้า กระโจนเข้าไปในอ้อมกอดของบุรุษตรงหน้า กอดเขาเอาไว้แน่นๆ ขอร้องให้เขายอมให้นางอยู่ใต้การปกป้องคุ้มครองของเขาตลอดเวลา อย่าได้ผลักไสนางออกจากโลกของเขาเช่นนี้ แต่นางรู้ว่านี่เป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเขาแล้ว ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอีก นางมองเขาอย่างนิ่งอึ้ง เขาเงียบขรึม หลังผ่านไปสักพัก คล้ายฤทธิ์สุราจะตีขึ้นมาอีกระลอก จึงล้มตัวลงไปนอน โดยไม่ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า หลับตา ใช้น้ำเสียงนิ่งสงบเอ่ยว่า เจ้ากลับห้องไปได้แล้ว ที่นี่ไม่จำเป็นต้องให้เจ้ารั้งอยู่อีก เจินยาฝูกลับไปยังห้องที่อยู่ติดกับเขาอย่างไร้วิญญาณ ความรู้สึกประหนึ่งหายนะกำลังจะมาเยือน เกาะกุมหัวใจนางเอาไว้แน่น รู้ว่าในอนาคตจะมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้น ทว่าไร้กำลังจะหนีพ้น ได้แต่มองดูมันเดินเข้ามาหาตนเองทีละก้าวทีละก้าว นี่ถึงจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ดึกดื่นแล้ว ภายในจวนถูซือ ค่อยๆเงียบสงบลง เจินยาฝูกั้นหายใจ แนบหูเข้ากับผนัง หูข้างหนึ่ง ฟังเสียงความเคลื่อนไหวภายในห้องข้างๆ เขาเมาแล้ว หลับลึกมาก เจินยาฝูฟังอยู่นาน ไม่ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวสักนิดเดียว นางนั่งกอดเข่า ขดตัวอยู่ที่มุมเตียง ร่างกายนิ่งไม่ไหวติง อยู่ภายในเงามืดของยามราตรี นั่งอยู่เช่นนี้เป็นเวลานานมาก ในที่สุดก็คลานลงมาจากเตียง เดินออกไปโดยไร้ซุ้มเสียง คืนนี้เผยเย่าอันเมาแล้ว ตอนที่เพิ่งกลับมา บางทีฤทธิ์สุราอาจจะยังไม่ได้เข้มข้นเพียงนั้น แต่นับตั้งแต่เขาไล่นางจากไป อารมณ์ของเขาก็ดำดิ่งลง จากนั้นฤทธิ์สุราก็แผ่ลามมาจากรอบทิศ กลืนกินสติของเขาจนหมดสิ้น สุดท้ายเขาถึงขั้นฝัน ฝันถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่กระจัดกระจายเกี่ยวกับเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีคนหนึ่ง ในปีนั้นเด็กหนุ่มประคองร่างของบิดาที่ไร้วิญญาณจากสนามรบกลับมาเมืองหลวง กลางดึกที่พิธีฝังศพเพิ่งจะเสร็จสิ้น เขาไปเยี่ยมซินฮูหยิน มารดาที่นอนสมอยู่บนเตียงด้วยจิตใจอันโศกเศร้า บ่าวรับใช้บอกว่าซินฮูหยินยังอยู่ที่ห้องโถงเซ่นไหว้ผู้ตาย เขาไปตามหาก่อนมองเห็นแผ่นหลังของนาง นางยืนอยู่ตามลำพัง เบื้องหน้าป้ายวิญญาณของบิดา เงาร่างแทบกลืนหายไปในเงามืด และดูขมุกขมัว เขาในวัยหนุ่ม ยืนอยู่หน้าห้องโถง ตอนที่กำลังจะเข้าไป สินฮูหยินพันสบถด่าเสียงต่ำ ใส่ป้ายวิญญาณ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเครียดแค้นและตัดพ้อ สิบหกปีแล้ว ท่านช่างเป็นบุรุษใจดำ ข้ายอมรับเด็กนอกคอกที่ท่านอุ้มกลับมาจากข้างนอกเป็นบุตรชาย มองดูเขาแย่งชิงของที่เดิมทีเป็นของบุตรชายข้าทั้งหมด ตอนนี้ท่านกลับตายไปทั้งอย่างนี้แล้ว คนที่สมควรตายคือเขาต่างหาก เหตุใดเขาถึงยังไม่ตาย ไม่ได้บอกว่าเขามีชีวิตรอดได้ไม่เกินสิบขวบหรอกหรือ ตอนนี้ป่าเข้าไปกี่ปีแล้ว แม่ไม้ผู้น่าสงสาร จมดิ่งอยู่ในห้วงอารมณ์ของตนเอง ระบายความเครียดแค้นและน้อยใจ อันไร้ขอบเขตที่ฝังลึกอยู่ในใจออกมาทั้งหมด ต่อคนตาย ไม่ทันได้สังเกตเห็นว่าชายหนุ่มมาที่นี่ ทั้งยังจากไปแบบเงียบๆ ชายหนุ่มในความฝันมีตำแหน่งสูงศักดิ์ ความสามารถโดดเด่นในสายตาผู้อื่น เขาคือบุตรที่สวรรค์ภาคภูมิใจ ความน่าเสียดายเดียวในชีวิต น่าจะเป็นร่างกายที่อ่อนแอ แต่มีแค่ตัวชายหนุ่มผู้นั้นที่รู้ว่าอาการป่วยไม่ใช่เรื่องที่พูดถึงไม่ได้ของเขา ความเจ็บป่วยที่เขายากจะพูดถึงล้วนมาจากการปฏิบัติที่เขาได้รับจากมารดา เขาฉลาดมาตั้งแต่เกิด ในตอนที่เด็กอายุเท่ากันยังไม่ค่อยเข้าใจอะไร เขากลับจำความได้แล้ว มารดาไม่ชอบเขา ไม่ใช่แค่ไม่ชอบ แต่ยังแฝงไปด้วยความเกลียดชังอันรุนแรงต่อเขาด้วย ในยามลับตาผู้อื่น นางจะใช้สายตาจงเกลียดจงชังมองเขา ช่วงเวลาอันยาวนาน จวบจนเขาเติบใหญ่ สายตานั้นของนางก็กลายมาเป็นเงาดำที่ไม่อาจขจัดพ้นในใจเขา ไม่ว่าเขาจะเก่งกาจเพียงใด ถึงขั้นยิ่งเขาเก่งกาจเพียงใด นางก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความรังเกียจชิงชังมากขึ้นเพียงนั้น แต่ด้วยนิสัยเก็บตัวกำหนดมาให้เขาไม่มีวันเปิดเงามืดในใจให้แก่ผู้อื่นเห็น ต่อให้เป็นต่อหน้าบิดาและท่านย่า เขาก็ไม่มีวันพูดขึ้นมาแม้แต่ครึ่งคำ แค่ตนเองรับรู้ก็พอแล้ว แต่ต่อให้เป็นเช่นนี้ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความตั้งใจที่จะแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมารดาให้ได้ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่บิดาเพิ่งเสียชีวิตไป ตอนเด็กเขาเองก็เคยคิดว่าที่มารดาไม่ชอบเขา บางทีอาจเป็นเพราะสุขภาพเขาไม่ค่อยแข็งแรง ดังนั้นเขาจึงศึกษาวิชาแพทย์ เรียนวรยุทธ์ หวังว่าวันหนึ่งตนเองจะมีร่างกายที่แข็งแรงเหมือนคนอื่น ต่อให้ฝันเผยเย่าอัน ก็คิดไม่ถึงว่าที่มารดาไม่ชอบจะเป็นเพราะความเป็นมาที่ไม่อาจบอกผู้อื่นได้ของเขา เขาไม่ใช่บุตรชายคนโต ที่ถูกต้องของสกุลเผย เขาเป็นแค่ลูกนอกสมรสที่บิดาอุ้มกลับมาจากข้างนอกเท่านั้น ความลับที่ได้รู้โดยไม่ตั้งใจนี้ทำให้เขาในอายุสิบหกตกอยู่ในอาการรังเกียจและปฏิเสธตนเองอย่างรุนแรง ความเข้าใจทุกอย่างที่เขามองเป็นเรื่องปกติ ภายในค่ำคืนเดียวได้พังทลายลงมาจนสิ้น จากนั้นสามเดือนให้หลัง ตอนกลางดึกสักคืนที่ช่วงเวลาไว้ทุกข์ของบิดาใกล้ครบกำหนด ได้เกิดเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อเขาไปทั้งชีวิต อนุคนหนึ่งของบิดาผูกคอตายใต้ต้นไม้หน้าเรือนที่เขาพักอาศัยตอนกลางดึก รุ่งเช้าวันต่อมาถูกพบศพ ข่าวลือเริ่มแพร่ออกไป มีคนพูดว่าเป็นเขาที่ทำพฤติกรรมดูหมิ่นนาง อนุน่าจะทนรับการสบประมาทไม่ไหว ถึงได้แขวนคอตายอยู่หน้าเรือนของเขาอย่างโมโห สุดท้ายเขาใช้การออกจากเมืองหลวงเป็นวิธีในการสิ้นสุดชีวิตวัยหนุ่มของเขาของที่ไม่ใช่ของเขา การส่งคืนกลับไปย่อมเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว หลังอายุ ยี่สิบ ปี เผยโย่อันที่ไม่เคยนอนหลับสนิท ก็ไม่เคยฝันอีก แต่คืนนี้เขากลับตกลงไปในห้วงฝัน ที่ทำให้เขาไม่มีความสุขเช่นนี้ เขาในความฝันกลับไปยังช่วงวัยหนุ่ม ที่ในสายตาผู้อื่นดูเปล่งประกายสดใส แต่สำหรับเขากลับเหลือแค่ความเก็บกดหม่นหมองเท่านั้นในความเลือนราง ดูเหมือนเด็กหนุ่มผู้นั้นจะล้มลงกลางพื้นหิมะนอกด่าน รอบด้านเต็มไปด้วยเศษซากกระดูก สภาพมิต่างจากนรก เขารู้สึกประเดี๋ยวร้อนประเดี๋ยวหนาว ช่วงที่นอนหลับไม่สนิท ในจมูกพันได้กลิ่นหอมหวานอบอุ่น ที่เหมือนเคยรู้จักมาก่อน ความมืดมิดทั้งหมดในความฝัน ค่อยๆถูกขับไล่หายไป เขาละโมบต่อสัมผัสอบอุ่นอ่อนนุ่มนี้โดยไม่รู้ตัวไล่ตามไปในความฝันอย่างมิอาจตัดใจ ตอนที่เจินยาฝูถูกเผยโย่อันรวบตัวเข้าไปในอ้อมกอด นางรู้สึกตื่นตกใจมากจริงๆ ร่างกายแข็งค้างไปชั่วขณะ เมื่อสัมผัสได้ถึงลมหายใจร้อนเผาแฝงกลิ่นสุราของเขาที่พัดมาปะทะใบหน้านาง ถึงตระหนักได้ว่าเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาในที่สุดร่างกายก็สั่นขึ้นมาเล็กน้อยอย่างห้ามไม่ได้ หัวใจดวงน้อยเต้นระรัว ผิวกายทั่วร่างรู้สึกร้อนลวก เอาเช่นนี้แหละ หน้าด้านก็หน้าด้านสิ กอดเขาไม่ยอมปล่อยเสียเลย รอให้เขาส่างเมา ข้าก็จะสมปรารถนาแล้ว เจินยาฝูตัดสินใจเด็ดขาด ขยับชิดไปทางเขาอีกเล็กน้อย จวบจนซุกเข้าไปในอ้อมกอดเขาแล้ว นางถึงได้หลับตาลง โดยที่ขนตายังสั่นระริก ยามอินช่วงเวลานกร้องและไก่ขัน ท้องฟ้าภายนอกหน้าต่างเริ่มมีแสงสลัว เผยเย่าอันสลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่น ตั้งแต่อายุยี่สิบปี เขาก็ไม่เคยนอนหลับสนิทดีเช่นนี้มาก่อน ถึงแม้จุดเริ่มต้นของการนอนหลับครั้งนี้จะเป็นภาพฝันที่ทำให้เขาไม่มีความสุข แต่ในตอนที่ภาพฝันเหล่านั้นถูกขับไล่หายไป การนอนครั้งนี้ก็ยาวนานและหลับลึกถึงเพียงนี้ มิหนำซ้ำยังหอมหวานอ่อนนุ่ม เขาขยับแขนรัดแน่นในห้วงสลึมสลือ สัมผัสนุ่มลื่นในมือ ทำให้เขารู้สึกถึงความผิดปกติกระทันหัน คิ้วขมวดน้อยๆ คล้ายจิตสำนึกขุ่นมัวที่ตกลงไปในหมอกอันหอมหวน เปลี่ยนเป็นกระจ่างชัดขึ้นมาช้าๆ เปลือกตาเขากระตุก ลืมตาโพลงตื่นขึ้นมา อาศัยแสงน้อยๆยามรุ่งอรุณ ก็ได้เห็นญาติผู้น้องของเขา เจินยาฝูกำลังนอนร่วมเตียง ร่วมห่มผ้าห่มผืนเดียวกับเขา ทั้งร่างซุกอยู่ในอ้อมกอดเขา แขนเล็กๆข้างหนึ่งกอดเอวเขา มีแค่ใบหน้าครึ่งซีก กับเรือนผมแผ่สยายอยู่บนบ่าเขา ที่โผล่พ้นปลายผ้าห่มออกมา ดูเหมือนจะยังไม่ตื่น กำลังหลับสนิท ร่างกายไม่ไหวติง ทั้งสองคนคล้ายนอนอยู่ในสภาพเช่นนี้ด้วยกันมานานแล้ว เขาเองก็โอบกอดนางแขนข้างหนึ่งอ้อมผ่านเอวคอดกิ่ว ฝ่ามือวางแนบอยู่บนผิวกาย เผยเย่าอันอึ้งไปแล้ว เริ่มแรกคิดว่าตนเองตกอยู่ในห้วงฝัน แต่ในที่สุดก็ได้สติกลับมา รีบชักมือข้างนั้นกลับมาอย่างรวดเร็ว พร้อมลุกพรวดขึ้นที่นั่ง ก้มหน้ามองสำรวจตนเองคราหนึ่งอย่างรวดเร็วในทันทีแม้บนร่างของเขาจะยังสวมเสื้อตัวในตามเดิม แต่กลับเต็มไปด้วยรอยยับยู่ ในสมองของเผยเย่าอันมีเสียงตุ้มดังขึ้น คล้ายบางสิ่งบางอย่างได้ระเบิดออก เขารีบเลิกผ้าห่ม กระโดดลงจากเตียงอย่างรวดเร็ว มือคว้าเสื้อนอกของตนเอง ที่เมื่อคืนนางถอดไปแขวนให้ ในตอนที่กำลังสวมใส่อย่างรีบร้อน ก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลัง พี่ใหญ่เผย มือของเผยเย่าอันหยุดชะงัก เขาหันกลับมาช้าๆ เห็นนางสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้ว กำลังลุกขึ้นนั่ง มือหนึ่งกอดผ้าห่มไว้ที่หน้าอก อีกมือขยี้ตา ดวงตาหรี่ลงกึ่งหนึ่ง น้ำเสียงอู้อี้ แฝงไปด้วยความออดอ้อน อันเป็นลักษณะเด่นของหญิงสาวที่เพิ่งตื่น ทั่วทั้งร่างของนางเหมือนไม่ได้สวมเสื้อผ้า เมื่อลุกขึ้นนั่งเช่นนี้ แม้มุมผ้าห่มจะกดอยู่ที่หน้าอกแต่บ่านวลเนียนและต้นแขนขาวเปลือยเปล่าก็ยังคงโผล่ออกมาให้เห็น ถึงแม้ภายในห้องจะมีเพียงแสงสลัวยามรุ่งสาง แต่ก็กดข่มประกายผิวขาวยิ่งกว่าหิมะของนางไปไม่ได้ ดอกไห่ถังเบ่งบานอย่างเกียจคร้าน ให้ทั้งความสบายตาและรบกวนสายตาผู้คนอยู่ชั่วขณะ ภายในอกเผยเย่าอันสั่นสะท้าน หางตาแดงระเรื่อเล็กน้อย เขาหลับตาลง หันตัวกลับไปทันควัน ทว่ากลับได้ยินนางเอ่ยขึ้นมาจากด้านหลัง พี่ใหญ่เผย ข้าเป็นคนของท่านแล้ว เมื่อคืนแม้ระหว่างข้ากับท่านจะไม่ได้มีสัมพันธ์ระหว่างบุรุษสตรีกัน แต่ร่างกายของข้านี้ก็ไม่อาจมอบให้ผู้อื่นได้อีก นางเองก็น่าจะตื่นเต็มตาแล้วเช่นกัน แม้น้ำเสียงจะนุ่มนวล ทว่าถ้อยคำกลับกระจ่างชัดเป็นพิเศษ อากาศคล้ายจะนิ่งค้างไปแล้ว ผ่านไปนาน หัวไหล่เผยเย่าอันถึงได้ขยับน้อยๆ เขาจัดปกคอเสื้อช้าๆ เจ้าสวมเสื้อผ้าเสีย เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ด้านหลังมีเสียงสวบสาบดังมาแผ่วเบา หลังผ่านไปสักพักก็ได้ยินนางเอ่ย เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เผยเย่าอันกลับไม่ได้หันมาในทันที ยังคงยืนอยู่ที่เดิม แผ่นหลังเกร็งอยู่บ้าง เมื่อคืนเจ้ากลับห้องไปแล้ว ภายหลังกลับมานอนร่วมเตียงเดียวกับข้าได้อย่างไร ผ่านไปนาน เขาจึงถามขึ้นมา ด้านหลังมีเพียงความเงียบสงัด เผยเย่าอันหันกายกลับมาช้าๆ สายตาตกลงบนร่างของเจินยาฝู แสงอรุณค่อยๆสว่างขึ้นมา นางสวมเสื้อผ้าปิดบังร่างกายอย่างมิดชิดแล้ว มีเพียงเรือนผมที่ยังคงยุ่งเหยิงอยู่บนบ่า เริ่มแรกนางเพียงนั่งนิ่งไม่ไหวติง ก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้น สบประสานกับสายตาของเผยเย่าอัน ข้ากลับมาเองเจ้าค่ะ นางตอบเสียงเบา หญิงสาวอย่างเจ้า เป็นผู้ใดกัน ที่สอนให้ใช้วิธีต่ำช้าเช่นนี้ น้ำเสียงของเขาตึงเครียด สายตาดำทะมึน ข้าคิดออกมาเองเจ้าค่ะ ขนตาเจินยาฝูขยับไหวน้อยๆ ศีรษะก้มลง อากาศนิ่งค้างไปอีกครั้ง หัวใจของเจินยาฝูเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ปลายจมูกมีเม็ดเหงื่อเล็กละเอียด ผุดซึมออกมาช้าๆ นางรู้สึกเกลียดความไร้ประโยชน์ของตนเองอยู่บ้าง ทั้งที่คิดเอาไว้อย่างดี จะบอกว่าเมื่อคืนเขาตื่นมาแล้วกระหายน้ำ นางได้ยินเขาบอก จึงเดินมาปรนนิบัติ ขณะที่เขากำลังสลึมสลือ ก็ดึงนางขึ้นเตียง และนางก็ไม่มีแรงจะขัดขืน ขอแค่นางยืนกรานออกไปเช่นนี้ ต่อให้เขาไม่เชื่อ ก็ไม่อาจแก้ตัวได้ เดิมทีนางมีความกล้าปีนขึ้นเตียงเขา แต่พอถูกเขาถามเข้าให้จริงๆ กลับไม่รู้ว่าเหตุใดนางกลับไม่อยากใช้ข้ออ้างต่ำช้าเช่นนี้แล้ว ถึงรู้ว่าต่อให้พูดความจริงออกไป แล้วจะถูกเขาดูถูกถึงขั้นรังเกียจก็ตาม เพราะข้ออ้างที่นึกไว้ช่างชวนให้นางรู้สึกสะอิดสะเอียนยิ่งนัก เขาจะเป็นคนเช่นนั้นได้อย่างไร ขอแค่นางสามารถรั้งอยู่ข้างกายเขาได้ก็พอแล้ว จากความรู้สึกที่นางมีต่อเขา ขอแค่เขารั้งนางเอาไว้ เขาจะต้องปกป้องคุ้มครองนางอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องอื่นๆ นางล้วนไม่สนใจ นางบอกตนเองเช่นนี้ กดข่มความกระวนกระวาย และความเศร้าที่ผุดขึ้นมาในใจ เรียกความกล้าทั้งหมดที่มี เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เผชิญกับสายตาของเขา พี่ใหญ่เผย ข้านอนร่วมหมอนกับท่านมาหนึ่งคืนแล้ว หากท่านยังไม่ต้องการข้า ถ้าวันหน้าข้ายังโชคดี หนีพ้นจากเงื้อมือของซื่อจื่อได้แล้วก็ อีกครึ่งชีวิตที่เหลือ ข้าจะโกนผมออกบวช นางเอ่ยจบแล้วกลั้นหายใจ มองไปที่เขาตาไม่กระพริบ เผยเย่าอันมองสบตานางสักพัก ใบหน้าไร้ความรู้สึก ไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ เพียงแค่เอ่ยว่า กลับไปห้องตนเองเสีย หากไม่มีคำอนุญาตจากข้า ห้ามออกไปที่ใดแม้แต่ก้าวเดียว พี่ใหญ่เผย เจินยาฝูวิงวอน กลับห้องของเจ้าไป เขาเอ่ยย้ำอีกครั้ง พร้อมหันหลังให้ โลหิตทั่วร่างเจินยาฝู พันเย็นเยียบลงช้าๆ นางนั่งเหม่อลอยอยู่สักพัก ถึงได้ลงจากเตียงเงียบๆ ก้มหน้าเดินผ่านข้างกายเขาออกไปช้าๆ ธรณีประตูห้องนั้นไม่สูง ไม่ถึงครึ่งฉื่อเสียด้วยซ้ำ ทว่ายามที่นางจะเดินข้ามไป ขากลับเหมือนถูกถ่วงด้วยตะกั่วที่หนักอึ้งผิดปกติ แทบจะลากเท้าไปทีละก้าวทีละก้าว ในการพาตนเองกลับไปที่ห้อง เจินยาฝูฟุบหน้าลงกับหมอน หลับตาลง หยาดน้ำตาหลั่งรินออกมาช้าๆ นางมีความรู้สึกประหนึ่งว่าการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของนางยังคงล้มเหลวเช่นเดิม เมื่อคืนนางเรียกความกล้าทั้งหมดที่มีเพื่อกลับไปยังห้องของเขา ถอดเสื้อผ้าตนเอง หลังนอนลงบนเตียงไม่นาน ก็ถูกเขาดึงเข้าไปในอ้อมกอดแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไร ก็หลับไปทันที หลับไปจนถึงเมื่อครู่ ค่อยสะดุ้งตื่น เพราะการขยับลุกขึ้นของเขา ใต้หล้านี้ มีคนโง่งมเช่นข้าหรือไม่ เจินยาฝูร้องไห้ออกมาหนักกว่าเดิม ทว่ากลัวว่าผู้อื่นจะได้ยิน จึงปิดปากเอาไว้สุดชีวิต สะอื้นไห้อย่างไร้ซุ้มเสียง ในที่สุดก็ค่อยๆหยุดน้ำตาลงได้ เวลาล่วงเลยมาถึงยามอู่ องครักษ์ผู้หนึ่งมาเคาะประตู บอกว่าใต้เท้าเผยสั่งให้เขามาเรียกนาง ออกจากห้องมาได้ เตรียมตัวออกเดินทางกลับได้แล้ว ดวงตาทั้งคู่ของเจินยาฝู บวมเป็นลูกท้อแล้ว ทว่าไม่กล้าชักช้าจนเสียเวลา นางรีบลุกขึ้นเก็บสัมภาระอย่างรีบร้อน ทั้งกลัวว่าผู้อื่นจะเห็นสภาพของดวงตา จึงก้มหน้าตลอดทาง ติดตามองครักษ์เดินออกไปจากจวนถูซือ เมื่อมาถึงหน้าประตูก็มองเห็นเผยเย่าอันยืนอยู่ตรงนั้น กำลังบอกลาถูซือที่มาส่งเขา รอบด้านมีคนอยู่หลายคน ศีรษะนางยิ่งก้มลงต่ำกว่าเดิม เร่งเดินไปยังรถม้าที่เหลือไว้ให้ตนเองที่ข้างหลัง ในตอนที่ใกล้ไปถึง ด้านหลังพลันมีเสียงหนึ่งดังมา ญาติผู้น้องเจิน เจินยาฝูฟังออกว่าเป็นเสียงของอันชังจู แต่แซงทำเป็นไม่ได้ยิน รีบเดินให้เร็วขึ้น แต่อันชังจูกลับไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว หยุดยืนอยู่ตรงหน้านาง ขวางทางไปของนางเอาไว้ ญาติผู้น้องเจิน เจ้าจะกลับไปเฉียนโจวเมื่อใด รอหลังผ่านไปสักพัก ข้าหาเวลาว่างจากทางนี้ได้แล้ว ข้าเองก็อยากจะไปเฉียนโจวสักรอบ ทันใดนั้นเขาก็ส่งเสียงร้องประหลาดใจออกมา ขยับเข้าไปใกล้ ญาติผู้น้องเจิน เจ้าเป็นอะไรไป ฉันไหนตาจึงบวมเพียงนั้น ร้องไห้มาหรือ เจินยาฝูทั้งอับอายทั้งขุ่นเคือง นางรีบสายหน้า ข้าไม่เป็นอะไร ขอตัวก่อนเจ้าค่ะ นางเดินอ้อมอันชังจู มุ่งไปทางรถม้าอย่างรวดเร็ว หรือว่าน้องสาวข้าไปหาเรื่องเจ้าอีกครั้ง เจ้าบอกข้า อันชังจูไล่ตามไป ด้านหน้าเจินยาฝู พันมีเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นหยางหวิน เดินตรงมาหา มือถือห่อสัมภาระของนาง ยืนขวางอยู่หน้าอันชังจู พลางยิ้มเอ่ย คุณหนูเจินไม่ได้เป็นอะไร นายน้อยอันเชิญรั้งฝีเท้า มิจำเป็นต้องไปส่งต่อแล้วขอรับ เจินยาฝูปีนขึ้นไปบนรถม้า ปิดประตู นั่งอยู่ข้างใน ไม่นานจากนั้น รถม้าก็เริ่มโยกคลอน ออกเดินทางในที่สุด เย็นวันนี้ เจินยาฝูก็ตระหนักได้ถึงเรื่องหนึ่ง ทิศทางที่นางมุ่งไป ไม่ใช่อำเภออู่ติ้ง แต่กำลังมุ่งไปทางตะวันออก ตรงกลับไปยังเฉียนโจวแทน ผู้ที่คุ้มกันนางกลับ ก็คือหยางหวิน กับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา ส่วนเผยเย่าอัน เขาไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกเลย นางใช้ทุกหนทางที่ตนเองสามารถคิดออก และกระทำได้ออกมาจนหมดสิ้นแล้ว สุดท้ายก็ยังรั้งอยู่ข้างกายเขาไม่ได้ จากนี้ไม่ต้องพูดเรื่องให้เขาแต่งงานกับตนเองแล้ว ถึงแม้ตอนเช้าวันนี้ที่นางก้าวข้ามธรณีประตูบานนั้นออกมา ก็ได้เตรียมใจเช่นนี้เอาไว้แล้ว แต่ในตอนที่ตระหนักว่าทุกอย่างนี้คือเรื่องจริง นางยังคงตกลงไปในความโศกเศร้า เสียใจภายหลัง และอับอายหาใดเปรียบ ประหลาดนัก ในเวลานี้เดิมทีสิ่งที่นางควรคิดถึงมากที่สุด คือเมื่อสูญเสียการปกป้องจากเผยเย่าอัน ที่เดิมนางอยากคว้าจับเอาไว้แน่นที่สุดไปแล้ว หากวันหน้าเสี่ยวอินถังลงมือกับนางอีก นางควรจะทำเช่นไร แต่ตลอดเส้นทางที่มุ่งไปยังทิศตะวันออกนี้ นางกลับไม่คิดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่แล้ว สมมุติว่าไปถึงตอนสุดท้ายไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกจริงๆ จะต้องตกอยู่ในกำมือของเซียวอินถังอีกครั้ง หากเขาเอาความปลอดภัยของคนในครอบครัวมาข่มขู่อีกแล้วก็ อย่างมากจุดจบสุดท้ายก็แค่ความตายเท่านั้น จู่ๆก็รู้สึกว่าไม่ได้กลัวมากเท่าไหร่อีกต่อไป กลับกันทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องที่ตนเองทำลงไปกับเขา ความอับอายและความรู้สึกเสียใจภายหลัง อันลึกซึ้งเหล่านั้นก็ทำให้นางยากจะดึงตนเองออกมาจริงๆ ตลอดเส้นทางนางกลับไปถึงบ้านที่เสวียนโจวทั้งอย่างนี้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ